สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยังประภัยไม่มาเลยนะ โยมประภัยยังไม่มา โยมนันทนาก็ลา
ลา
ก็ใครอ่ะทีนี้
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุ
ครับพี่ประมรพันธ์ก็ลาครับลาสามท่านเลยครับ
โยมพวันพันลา เมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ลา2 วันนะครับลาเมื่อวานด้วยแล้วก็วันนี้ด้วยครับ
มีหลายท่านอ่านได้อะค่ะ
ลาไปไหนแล้วเกิน
อ๋อพี่ประมรพันธ์ลาไปงานนะครับไปธุระ ครับ ลองถามดูมีจิตอาสาไหมครับจะบูชาวิสัชนา
มีแต่คนลาไม่มีคนเรียน
มีอยู่9 ท่านค่ะ
มี
ตอนนี้ ลบ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่29ครับกันยายนวันศุกร์ที่29กันยายน2566ครับ
การหกนะปุคโลนะ
ครับผม
จักขาคานาวันนี้
ครับ
อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉา หนังสือหน้าเท่าไหร่
หนังสือหน้า352ครับเอกสารหน้า17ครับ
<coughs> สันนิษฐานจักขาเคยเกิด
ครับ
เคยหมดเคยหมดใช่ไหม
ก็เคย หมดครับในภูมินั้นก็ต้องในภูมิที่มีจักขะ
เคยหมดนะใช้คำว่าเคยหมดแต่มันเป็นปุคโลนี่ใช่ไหม
เป็นบุคโลครับก็ต้อง
เป็นปุคโลนี่เคยหมดไม่ได้นะ
ภูมิ ก็ต้องเคยหมดเฉพาะในภูมิที่มีจักขาเกิดได้ครับ
ใช้คำว่าเคยหมดไม่ได้
ครับ
ภูมิที่จักขาเคยเกิด
เกิด
มันก็เลยได้กามกับรูป
ได้กามกับรูปครับ
กามกับรูป เป็นปุคโลมก็จะเฉพาะ ภูมิไปเลย
ใช่ครับ ก็เจาะจง
กามรูปสองขา
กามรูปสองขาครับ
สันนิษฐานแต่คานาจักไม่เกิด
จากไม่เกิดครับ
จักไม่เกิดก็เป็น
ก็ต้องเป็น
ปัจฉิ
ปัจฉิครับ
เป็นปัจฉิ นะ ทั้งกามทั้งรูปนั่นแหละแต่ว่ารูปเนี่ยมันจะเป็นกมดเพิ่มอีก
ครับ
ตำแหน่งหนึ่ง
รูปเข้ามาหลายกลุ่มครับเขาก็เลยเอารูปรวมกัน
รูปจะเป็นทั้งปัจฉิทั้งเป็นกมดของคานา
รูปที่เป็นฉิ กมด ครับ ใช่ครับเขาก็เลยเอารูปไปรวมกัน
อันนี้ชิกาอุนะ แล้วก็แยกเป็นโดยตรง
พอชิ ครับ
ส่วนข้างล่างเนี่ยโดยอ้อม
ชิกาอุบวกกานิครับรวมเป็น
กะฉิ
กาชินะครับกาชิ
มันชิกาอุไม่ได้นะมันต้องกาฉิสินะ
ใช่ครับ
แต่เนี่ย
กะ
คือ
เขาอันนี้เขาเขียนผิด
กะฉิ
อ๋อถ้ารวมกันนะได้ครับชิกาอุแล้วก็กานิครับแล้วก็รวมกันเป็น กาชิกาชิ
อันนี้ต้องเขียนเป็นกาฉินะ
ครับ
เพราะวิสัชนาว่า กามาวจเรปัจฉิมวิกานัง
กามาวัจเร มาภวิกานังครับ
ปัจฉิสองขาในกามนะ
ในกาม
กาชิกาชิ
ราชกาชิครับ
แล้วก็แยกโดยตรงโดยอ้อมไป
โดยตรงกับโดยอ้อม
ส่วนรูปก็จะเป็นทั้งปัจฉิเป็นทั้งกมดนะรวมกัน
กมดด้วย ครับ มาสองขาเลย
ตรงนี้ก็เลยไม่มีโดยตรงโดยอ้อมเพราะว่ารวมทั้ง รูปที่เป็นปัจฉิและกมด
ครับ ก็เลยใช้คำว่ารูปาวจรานัง
ไปดูองค์ธรรมสองบทนะคานา ก็จะเกิด
ก็จะเกิด
ต้องเป็นภูมิที่คานาเกิดได้คือกาม
ครับ ก็ต้องเป็น ในกามก็ต้องเป็นกามซ้ำ
ไปดูวิสัชนาเมื่อกี้กาฉิไปแล้วนะส่วนรูปก็ รวมสองอย่างทั้ง รูปที่เป็นปัจฉิและรูปที่เป็นกมดของคานาก็เลยวิสัชนาว่ารูปาวจรานัง
แล้วก็เป็น กมด วจรานังครับ
ส่วนกามเนี่ยเป็นกามที่ไม่ใช่ปัจฉิหรือกามที่นอกจากปัจฉิก็เลยวิสัชนาว่าอิตเรสังกามาวิจาร
อิตเรสังกามาวจรานังครับใส่อิตเรสังเพิ่มขึ้นมา
โอเคอ่านได้แล้ว
ครับผม อนุโลมปุจฉา ยัสสะยะถะจักขายตนังอุปชิทะตัสสะตัตถะคานายตนังอุปชิสติติจักขายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดคานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนา กามาวจเรปัจฉิมภวิกานังรูปาวจรานังเตสังตัตถะจักขายตนังอุปชิทะโนจะเตสังตัตถะคานายตนังอุปชิสติ อิตเรสังกามาวจรานังเตสังตัตถะจักขายตนัญจะอุปชิทะคานายตนัญจะ อุปชิสติ
เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคล
เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามภูมิและบุคคลที่เกิดอยู่ในรูปภูมิในภูมินั้น จักขายตนะเคยเกิดแต่คานายตนะ
จัก
จักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลทั้งหลาย
ที่เกิดอยู่ใน
ที่เกิดอยู่ในกามภูมิที่นอกจากปัจฉิมภวิกะเหล่านั้นในภูมินั้น
ที่
จักขายตนะก็เคยเกิด คานายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในกามสุคติภูมิ กับกามสุคติภูมิเจ็ดปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับกามภูมิ11ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิกับรูปภูมิ10เว้นสุทธาวาสภูมิ5อสัญญาสัตตภูมิหนึ่งและปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับกามภูมิ11องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
ครับผม
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
มีใครบ้างดูชื่อ
พี่ประภัยมา
นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
มาแล้ว โอ้โห เป็นเจ้าของนาฬิกา บอกว่า10 นาที12 นาทีก็กำลังดี10 นาที
จริงๆมาตั้งแต่ก่อนที่พระอาจารย์นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละ
ก่อนจะอ่านนะคะ
เราทำไมไม่บอกแสดงว่าเบี้ยวกะว่าจะเบี้ยว
ไม่เจ้าค่ะพระอาจารย์เห็นพระอาจารย์กำลังคุยกับคุณนุชาอยู่โยมก็เลยกำลังเริ่มต้นคุยโยมมาแล้วเจ้าค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ได้ดูชื่อ นึกว่าจะเบี้ยว
<laughs> ไม่หรอกค่ะ
<laughs> ต่อไป ปฏิปุนะ
ปฏิปุเจ้าค่ะ
หนังสือหน้า
352เจ้าค่ะเอกสารหน้า18เจ้าค่ะ
สันนิษฐาน <coughs> คานาจะเกิดนะ
เจ้าค่ะขานาจะเกิดก็
ก็กาม
กลางสองขาเจ้าค่ะ
ปุคโลมันก็จะง่ายอีกแบบภูมิเลยนะ
เจ้าค่ะ
ทั้งทยะท่อนแรกแต่ จักขา
นะ ไม่เคยเกิด
ไม่เคยเกิดไม่มีเพราะมันมีแต่กามกามมันเคยเกิดอะนะ
ไม่มีเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
ก็เลยเป็นอามันตาไป อามันตาไปถ้ารู้วิธีคิดเนี่ยมันก็จะง่ายนะ
เจ้าค่ะ
กามไปกามซ้ำกามสองขาไปกามซ้ำ
เจ้าค่ะไปกามซ้ำ
ก็ไม่ยากนะอ่านได้เลย
ปฏิโลมปุจฉายัสสวาปนยัตถะคานายตนังอุปัชชิสติ ตัสสะตัตถะจักขายตนังอุปัชชิฏฐาติ หรือว่าคานายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
มีใครไหมเนี่ยยองไปดู มีใครอีกไหม ที่จะช่วยอ่าน
มีอาสาสมัครไหมครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมอ่าน ได้ครับ
เดี๋ยวถามดูก่อนก็ได้เพื่อ วีโว่นี่ใครนะวีโว่ยองไป
มี
ฮะ <laughs>
โออ่านก็ได้ค่ะ
ได้ สักสี่คนกำลังดีนะ
ไม่ทราบเป็นใครบอกไม่กล้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียก
เดี๋ยวโยมโออ่านกัน
เจ้าค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
ไปปัจจานิ อนุปุ หน้าเท่าไหร่เนี่ย
หนังสือหน้า367 368เอกสารหน้า19ค่ะ
สันนิษฐานจักขาไม่เคยเกิด2 โลนะ2 โลนะอย่าลืมนะ ใช่ไหม
ค่ะ
2 โลไม่เคยก็สุทธาวาสก่อนเพื่อนเลย
ค่ะว่า
นะ แล้วก็ตามด้วยอสันกมดของจักขาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยอรูป กมดของจักขาเช่นกัน
ค่ะ
มาภูมิละสองขา นะ สุทธาวาสสองขาอสันสองขาอรูปสองขา สังสยะท่อนแรก แต่ คานา
ตอนนั้น
จะเกิดภูมิเหล่านี้คานาจะเกิดไหม
ไม่เกิดค่ะ
ไม่ก็ขีด แปลว่าองค์ธรรมบทเดียวไม่มี
ไม่มี
เมื่อองค์ธรรมบทเดียวไม่มีก็เป็นองค์ธรรมสองบทไปนะ
ค่ะ ศาสนาอามันตาค่ะ
สัจนาก็อามันตาไป ก็ง่ายดี สุทธาวาสสองขาไม่ยากนะอสันสองขาอรูปสองขาโอเค อ่านได้เลย
ยัสสะยัตถะจักขายตนังนุปัชชิถะตัสสะตัตถะคานายตนังนุปัชชิสติติ จักขายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดคานายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้า สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่
สาธุ
กับหักสาธุค่ะ ขอถ่ายภาพค่ะ
รวม ตรงนี้อรูป
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุ
ต่อไป ปฏิปุ ยอมประภัยนะ
ได้เจ้าค่ะ
<laughs> อันนี้ปฏิปุนะ
เจ้าค่ะ
ทำไมมันเร็วจัง ก็หมุนนะหมุนแล้วใช่ไหมมีแค่3คน
เจ้าค่ะ
ปัจจนิกปฏิปุ หน้าเท่าไหร่ในหนังสือเอกสาร
หน้า 367เจ้าค่ะ เอกสารหน้า20
สันนิษฐานคานา
จะไม่เกิด
จักไม่เกิด ก็ ปัจฉิใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะปัจฉิ
ปัจฉิก่อนเลย
แล้วก็ ที่เกิดไม่ได้
ปัจฉิมาพร้อมเลขอะไรนะ
ผมเลข3
ปัจฉิมาพร้อมเลขสาม กามสองขารูปสองขารูปสองขานะ
แต่ เจ้าค่ะ
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นกมด ของคานา
ใช่เจ้าค่ะ
กมดของคานาเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ก็มีรูปมีอสันมีอรูปเจ้าค่ะ
มีรูป มีอสัน มีอรูปนะ
เจ้าค่ะ
สองขามันเนี่ย สังทยะท่อนแรกต้องการ
จักขาเคยเกิดเจ้าค่ะ
จักขาเคยเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้
หาเกิดได้
ในปัจฉิสามเนี่ยมันก็จะมีกามกับรูป ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างล่างก็มีรูปอย่างเดียว เนาะ
ใช่ค่ะ
รูปอะ เป็นปัจฉิด้วยเป็นกมดด้วย
เป็นกมดด้วยใช่ค่ะ
ก็เลยแยกมาต่างหากแบบนี้ ก็เหลือกามที่เป็นปัจฉิ สองขาอย่างเดียวไม่ใช่ฉิกาอุนะ ตัวนี้แก้เป็น ต้องแก้เป็น <laughs> กาฉิกาฉิ
แก้เป็นกาฉิ
ย่อๆนะ ย่อว่ากาฉิ เนาะ
เจ้าค่ะ
ต้องเป็นกาฉิ แล้วก็องค์ธรรมเนี่ย เรียกก็ได้ไม่เรียกก็ได้นะถ้าเป็น ฉิสองขาเนาะ
ค่ะ
เพราะคนไม่เหมือนกัน แล้วก็
ค่ะ
แยกเป็นโดยตรงโดยอ้อมเพราะเป็นปุคโล
อ้อ
ส่วนรูปเนี่ยไม่มีโดยตรงโดยอ้อมนะเพราะว่าผสมอยู่นะรูปสองขาเนี่ยทั้ง
เจ้าค่ะ
ที่เป็นปัจฉิและที่เป็นกมดของคานานะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจักขาเคยเกิดอ่ะมันเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้อ่ะก็เลยมาทั้ง รูปที่เป็นปัจฉิและรูปที่เป็นกมด
ใช่ค่ะ
รวมกันอยู่ก็เลยไม่ได้แยก รูปปัจฉิ ไปรวมกับกาฉิเป็นปะฉินะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะพลาดก็จะพลาดตรงนี้ <coughs> จะพลาดว่า มันมีรูปที่เป็นปัจฉิทำไมไม่ไปรวมกับกาฉิเป็นปะฉิ
ใช่ค่ะ <chuckles>
มันพลาดได้นะตอนสอบจริงๆอ่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนตอนเรียนนะ
ใช่เจ้าค่ะ
สอบเนี่ยมันไม่ได้มานั่งพูดคุย ถามตอบกันแบบนี้นะตอบอย่างเดียวเลย
ตอบอย่างเดียวก็ผิดคนเดียวเจ้าค่ะ <chuckles>
ก็ให้มา ไม่ได้ให้มาถาม
ตอบคนเดียวก็ผิดอยู่คนเดียวเจ้าค่ะ <chuckles>
เมื่อก่อนนะอาตมา ช่วงสอบเดินตามห้องต่างๆ นักศึกษาถามว่า อันนี้ ตอบว่าไง อาตมาบอกว่า เขาให้โยมมาตอบเขาไม่ได้ให้โยมมาถามอาตมา
<chuckles>
<laughs> ก็ว่าไปนะ
เจ้าค่ะ <chuckles>
ต้องคิ ดให้เป็นต้องคิดให้เป็น ถ้าคิดเป็นเนี่ยจะง่ายมาก แต่ก็อย่าชะล่าใจนะชะลาได้แต่อย่าชะล่าใจ ชราห้ามไม่ได้ชะล่าใจนี่มันเตือนกันได้
<chuckles> ถ้าไม่ชะล่าใจก็ต้องฝึกบ่อยๆเจ้าค่ะพระอาจารย์
ต้องฝึกต้องฝึกเวลาเหลือไม่เยอะแล้ว2 เดือนกว่าเอง
ใช่เจ้าค่ะ
2 เดือนน่ะเอาเป็น2 เดือนแล้วกัน
2 เดือน2 เดือน
2 เดือนเนี่ย2 เดือนเหมือน2 นาทีนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วเจ้าค่ะ2 เดือน
ใช่ใช่2 เดือนเหมือน2 นาทีอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ2 เดือนเหมือน2 นาทีนะ
ค่ะ
ต้องเตรียมได้แล้ว เอาไปต่อนะไปดู สังทยะท่านที่สองแต
ท่อนที่สอง่
ไม่ใช่แต่จักขาก็
แล้วก็ไม่เคยเกิด
ไม่เคยก็นี่
ก็สุทธาวาสอสันอรูป
สุทธาวาสมาก่อนเลย
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็อีก2 ภูมิเนี่ยเป็นกมด
อสัน
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นกมด ของขาไงอสันสองขาอรูปสองขา
ค่ะใช่ค่ะ
คู่นี้ก็ดูเหมือนยากดูเหมือนเยอะนะไม่ยากไม่เยอะนะ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้า คิดไม่ถูกเนี่ยมันก็จะกลายเป็น จากกามาวจเรปัจฉิมวิการนามก็จะกลายเป็นปัญจโวการเรปัจฉิมวิการนาม
ใช่เจ้าค่ะมีสิทธิ์เจ้าค่ะ
ถ้าคิด ถูกเพราะว่า เอารูป ปัจฉิมารวมกับกามเป็นปัจฉิ แล้วก็ข้างหลังก็ยังอยู่เนี่ยมันก็พลาดหนักเลย
ค่ะ
แต่บางทีตรวจเจอปุ๊บอ๋อมันผิดแค่ จากกามาวจเรไปเป็นปัญจโวการเรเท่านั้นเองถ้ามองผิวเผินมันก็แบบ เหมือนผิดไม่เยอะนะ แต่ถ้าดูตามวิธีคิดตามลำดับเนี่ยรูปแบบเนี่ยมันจะผิดเยอะเลยนะถือว่าผิดเยอะ
แต่พอ ผิดเจ้าค่ะคำตอบก็ผิดด้วยองค์ธรรมผิดเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่
บาลีท่อนต่อไปก็จะผิดไปด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ มันต้องใช้วิธีคิด วิสัชนาว่าไงเนี่ยกาชิ
กามาวจเร
เราย่อแล้ว
ปัจฉิมภวิกานัง แล้วรู้รูปสองขาก็เป็นรูปาวจนา
ส่วนรูปเนี่ยรวม ทั้
รูปาวจรานังเจ้าค่ะ
งที่เป็นปัจฉิและกมดนะก็เลยวิสัชนาว่ารูปาวจรานังไป
เจ้าค่ะ
ส่วนนอกนั้นเนี่ย ตุ๊กแกนะต้องบอกว่าตุ๊กแก สุทธาวาสานังสุทธาวาสองขาใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะสุทธาวาสานังอสัญญาสัตตานัง
อสัญญาสัตตานังอสัญสองขาตุ๊กแกแบบนี้ก็เรียกตุ๊กแกนะ
ค่ะแล้วก็อรูปานังเจ้าค่ะ
วิสัชนาตุ๊กแก ใช่ไหม ตรงตัวเลย
ใช่เจ้าค่ะ ตรงค่ะ
เอาละอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉายัสสวาปนยัตถะคานายตนังนุปัชชิสติ ตัสสะตัตถะจักขายตนังนุปัชชิฏฐาติ หรือว่าคานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะ ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนากามาวจเรปัจฉิมภวิกานัง รูปาวจรานังเตสังตัตถะคานายตนังนุปปัชชิสติ โนจะเตสังตัตถะจักขายตนัง นุปปัชชิตถะ สุทธาวาสานัง อสัญญาสัตตานังอรูปานังเตสังตัตถะ คานายตนังจะนุปปัชชิสติ จักขายตนังจะ นุปปัชชิตถะ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในรูปภูมิ ในภูมินั้น คานายตนะ จักไม่เกิด แต่จักขายตนะ เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิ อสัญญสัตตภูมิ และอรูปภูมิในภูมินั้น คานายตนะก็จักไม่เกิด จักขายตนะก็ไม่เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในกามสุคติภูมิ กับกามสุคติภูมิเจ็ด ปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับกามภูมิ11ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ กับรูปภูมิ10เว้นสุทธาวาสภูมิ5อสัญญสัตตภูมิ1และอนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิ กับสุทธาวาสภูมิ5สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญสัตตภูมิ กับอสัญญสัตตภูมิหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
จบไปหนึ่งชุดนะ